สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องนัทที่ปรึกษาการขายนะคะ หรือว่าน้องนัทจัดให้วันนี้นะคะน้องนัทจะพา รถยนต์ XPANDER นะคะ จี ที จะไปส่งลูกค้านะคะที่จังหวัดสงขลาอ่าสงขลาเลยทั้งสองคันนะคะ รอบนี้ไปเที่ยวใต้เลยค่ะ
หนึ่งพันกิโล จากกทม
ทุกคน มาดูว่าน้องนัทจัดโปรอะไรให้กับคุณลูกค้านะคะ มาเริ่มที่คันแรกเลยค่ะ สีที่แบบว่าขายดีที่สุดออกดีทุกเดือน เดือนหนึ่งนัทปล่อยนะสีสีขาวเนี่ยหลายคันมากนะปล่อยนี่เยอะมากเลย โดยเฉพาะแต่งแบบนี้ two-tone ค่ะ คันนี้ใช้โปรดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ จริงๆ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเขาใช้โปรดาวน์ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ว่าคุณลูกค้าเป็นสิทธิข้าราชการค่ะ รับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทอ่า เลยรับรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ไปดูว่าแถมอะไรบ้างค่ะ อ่า คันนี้นะคะ แถมแบบนี้เลยค่ะ นี่ กระจังหน้า X ผาดเอาผาด แล้วแต่เรียกสะดวกเลยค่ะ ว่าจะเรียกแบบไหน อ่า แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อักษรโลโก้ XPANDER แบบนี้นะคะ สีดำนี่ สวยๆกันเลยตัดแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ ตัวชุดแต่งด้านล่างค่ะ คันนี้เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ จะมีไฟ daytime ด้านล่างด้วยนะคะ เวลาสตาร์ทรถนะคะ มันก็จะติด ตลอดเลยนะคะ สวยงาม ถัดมาค่ะข้างๆค่ะ ตัวนี้เลย wrap หลังคา two-tone แบบนี้ค่ะ รถสีขาวหลังคาดำตัดกันแบบนี้ สวยมากๆสวยสวยสวยมากๆค่ะ wrap รวมมาถึงนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลย หูกระจกก็ wrap ให้นะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ เบ้ามือเปิดแบบนี้เลยค่ะ อ่า เป็นสีดำเงานะคะ ให้เข้ากับหลังคาแบบนี้เลยสวยๆนะคะ แล้วก็มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะสองคันนี้ชุดแต่งคนละแบบนะคะ คันนี้เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะทุกคน อ่า แบบนี้ นัดมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะสองจุดสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นท่อท่อคู่นะคะ แบบนี้อ่าเซ็นเซอร์สองจุดค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ใช้โปรดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จริง ๆนะคะ ถัดมาคันนี้เหมือนกันค่ะ โปรเดียวกันเลย นะคะ ตัวนี้โปรเดียวกันเลยลูกค้านะคะ คันนี้นะคะ จบโปรที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ไม่ได้รับหลังคานะ คันนี้เป็นรถคันสีดำเริ่มจากด้านหลังเลยละกันเนาะชุดแต่งแบบนี้ค่ะ เป็น Sport Rider M นะ อันนี้คนละคนละค่าย ชุดแต่งคนละค่าย อันนี้เป็น Sport Rider M ค่ะ ติดเซ็นเซอร์ให้ สองจุดเพิ่มความปลอดภัยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ เนื่องจากรถเป็นสีดำก็เลยเอาเป็นเบ้ามือเปิดเป็นเคปล่าตัดกันแบบนี้เนาะสวยๆเลยค่ะ คิ้วกันสาดมีให้ค่ะ ครบจบเลยนะคะชุดแต่งรอบคันแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญค่ะคันนี้มันตัดเงินอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เลยเพิ่มตัวนี้ค่ะ Xpander Logo แบบนี้นะคะ เป็นสีเงินสวยเลย เงินสีดำดำสีเงินสวยมากๆ คันนี้จบโปรเดียวกันนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะว่าเป็นโปร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ออกได้จริงๆนะ ออกได้จริงๆสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ โปรดีๆ แบบนี้นะคะ ออกได้จริงๆนะคะ ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาพระรามสองบอกว่าอยากซื้อรถกับน้องนัทน้องนัทจัดให้แน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะขออนุญาตไปส่งรถก่อนนะคะบ๊ายบาย
น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนรา เที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าอ้อว่าอ้อ